สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพี่เตเอิญวันนี้ผมจะกลับมาต่อกับเกมปีศาจกัน หลังจาก part ที่แล้วที่ผมเข้าห้องของ คุณการดาได้ แต่ว่าตัวการดานั้นดันไม่อยู่ในห้องนี้ซะแล้ว เขาหายไปไหน ไม่รู้ไปหาเขากัน ตรงนี้เราใช้กดใส่อีกแล้วคบเพลิง โดยที่เราจะต้องมีไฟแช็กแต่ว่าไฟแช็กของเราอ่ะ เหมือนว่าน้ำมันจะไม่พอ แล้วถามว่าต้องหาที่ไหนผมไม่รู้ตรงๆเรามีอะไรบ้างนะ เรามีกรรไกร เออใช่เรามีกรรไกร แต่ผมไม่รู้ว่ากรรไกรใช้ที่ไหน เราต้องไปหาคำตอบว่ากรรไกรนั้นใช้ที่ไหน กด save ก่อน เพราะว่ากลัว ไป ใช้ตัดหญ้าป่ะ ตัดตัด โอ้ย โอ้โอ้ขนาดขึ้นบันไดไม่ยังตึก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 เอ้ยทำไมทำไมมันอยู่ใกล้ยังอะ ไปดิ เข้าสิ เออ เฮ้ย ผมหนีรอดอีกแล้ว เรียนรู้ โอเค ไปไปอ่า ไม่เป็นไร ยังไงเราก็จะมาตรงนี้อยู่แล้ว ผม อ่า ไม่ใช่ จะเซฟ ไปเราขึ้นบน กรรไกรผมก็ใช้ยังไงก็ใช้ในที่คฤหาสน์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนึกได้ว่า ไอ้ห้องของชั้นห้องไอ้ห้องไอ้บ้านหลังนี้มันมีนี่ มันมีห้องหนึ่งที่เป็นห้อง สวนสวนผลไม้อะไรก็ตามนั่นแหละ เราเราไปตรงนั้นก่อนดีกว่า ไป อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ ตรงนี้มี เฮ้ยโผล่โผล่บ่อยเกินไปแล้ว แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าดักหน้า อ้าว อ๋ออ๋อหนูอึ้งเลยค่ะ ใหญ่ไง เอ้า ครั้งนี้มาเนิบๆแหม่พอ เอ้ย ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอตาบอดตาบอดไม่เห็นไม่เห็น กูเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด อันนี้คืออะไร ปล่องควันใช่ครับปล่องควันครับ ผมอยากรู้ข้างในมันมีอะไร คอมเมนต์ให้มากกว่านี้ได้ไหม เออพอพอเห็นกล่องปุ๊บนึกได้เลยว่าเรามีรหัสที่ยังไม่ได้ใส่ตั้งสองสามจุด ขอเซฟก่อน แล้วเราก็ มันอยู่ข้างล่างเราต้องไปชั้นหนึ่งก่อน เอ๊บไม่โผล่ แป๊บหนึ่งผมเข้าผิดห้อง เราจะไป เอ้ยเดี๋ยวนะ พอดีนึกได้ว่าปล่องไฟใช่ไหมงั้นแต่แต่ผมอยากไปห้องนี้ก่อน อ้าว เอาเอาเอาตัดเอางั้นตัดหมดเลยนะ อันนี้ตัดไม่ได้แสดงว่าต้องตัดเฉพาะต้นทิวลิปแล้วทำไมถึงเป็น ทำไมถึงเจาะจนต้นไอ้เจาะจงต้นนี้ อ่าตัดตัดตัด หรือว่ามันมีของอยู่ในดอกทิวลิป ไม่รู้ครับทำลายให้หมด ไม่ใช่ทำลายผิดแล้วผีคลั่งแล้วมาเอ้ยเจอว่า เราพังอีกได้ไหม ตัดหมดครับไม่สน แป๊บนึงกลัวกลัวตัดหมดแล้วอยู่ดีเขาแบบ hyper speed มาจัดการผม ตัดหมดเลยไม่ใช่บ้านกู ไม่มาคิดมากโอ้ยต้นอ้าวติดต้นไม้อะไร หมายถึงดอก ได้รับจอย จอยไปทำไมเล่นเกมอ่ะมีกระดาษโน้ตอยู่ด้วย ห้องนี้เต็มไปด้วยสีสัน ครับ เราได้จอยมา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงรหัสจอย โลจิเทค สามเจ็ดสามเจ็ดสองห้า น่าจะเป็นรหัสตรงนี้แน่เลยนึกมันมีอยู่ที่เดียวเท่านั้น ขออ่านอีกรอบนึงเขาบอกว่า ห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน มีคำใบ้บางอย่างที่บอกว่าห้องเต็มไปด้วยสีสันกดผิดปุ่ม ไปผมเตะละ กลัวทุกอย่าง อ่าจะโผล่มาแต่ไม่โผล่ ห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน แน่ๆปล่องไฟเนี่ยไอ้ปล่องไฟ เอาถังน้ำใช้ตรงนี้ด้วย ไฟไม่ดับอุ้ย ไฟร้อนแรง อะไรกัน ไฟไม่ดับ เอ้ยไม่ดิเพิ่งเพิ่งนึกได้ว่าเราเราเปิดประตูไม่ได้เพราะเรา เอ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตกตกใจลืมไปกล่องมันอยู่ด้านซ้ายไม่ใช่ขวา อันนี้คืออะไรอ่ะเพิ่ง กุญแจ อ๋อกุญแจอยู่ตรงนั้น เรามีจอยกับกรรไกร จอย คิดเดอร์จอย ห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน ห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน นึกแล้วนึกอีก อึ๊บอ้าวไม่ไม่มีคิดมาก เอ่อ ดูแผนที่ก่อนกัน ห้องปฏิบัติการห้องเก็บของหนึ่งห้องเก็บของสองคิดว่าชั้นสองน่าจะเป็นในห้องสองห้องนั้น ถ้าไม่ใช่ก็นั่นแหละผมผิด แฮ่ ห้องที่เต็มไปด้วยสีสันห้องนี้ป่ะเนี่ยเต็มไปด้วยยามากมาย ผลักได้ไหมอย่าเป็นมุกเดิมนะหงุดหงิด ไม่มีอ่ะเอ้ยเอ้ยไปวางเก้าอี้ได้เอาไปไปไป เราจะเอาจอยไปทำอะไรสามเจ็ดห้าสองรหัสใส่ตรงไหนได้นอกจากห้องที่ มณีหรือเกตแก้วจำชื่อไม่ได้สองคนนั้นที่ฆ่าตัวตายไป อืม โอเค ห้องนี้ป่ะ เต็มไปด้วยสีสัน ดอกไม้หนังสือดอกไม้ ขวดยาขวดยาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย ค้นอะไรไม่ได้เลย เอาจอยมาทำไมเล่นเกม จอยมันมีรหัส สามเจ็ดห้าสองห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน สามเจ็ดห้าสองเจ็ดสามห้าสองสองเจ็ดห้าสามบาบาบา อืม ลองไปหาดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยตอนแรกมันไม่มี เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอเคผมเดาออกอะ ขึ้นซ้ายซ้าย ลง ขึ้น ขวาลง มันคือไอ้นี่เว้ยมันคือจอย อ่าแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้อ่ะ อ่าต้องใช้วิธีคนโบราณเขาทำจด จดก่อนจดก่อนจดก่อน ปากกาอยู่พร้อม ไป ขึ้น ซ้ายซ้ายลง ขึ้น ขวา ลง มันคือจอยมันคือตูดแล้วก็เราก็ เปิดจอยขึ้นมา ขึ้นคือ เจ็ด ซ้ายสามสาม ลงห้า ขึ้นเจ็ด ขวาสองห้า รหัสคือเจ็ดสามสามห้าเจ็ดสองห้า ใช่แน่ๆ ใช่แน่นอนกดไป ดูเหมือนกล่องใช้รหัสสำหรับเปิดครับ ผมเพิ่งหามาเลยเจอแล้ว เจ็ดสามสาม ห้า เจ็ด อ่าไอผิดสอง ห้า อ่าห้าได้รับถังน้ำเอาถังน้ำราดลง เอ้าใช้ไม่ได้หรอ แต่ว่าต้องเอาน้ำไปเติมก่อนงั้นงั้น ห้องอ่ามันมีอยู่สองจุดก็คือห้องน้ำตรงนู่นกับมันมีห้องครัว ห้องครัวต้องได้ดิจังหวะเนี้ย ปึ๊บเฮ้ยเจ้าว่าฮ่าตอนแรกไม่เห็นตัวมันดำมันมืด โอ้ย ไปแล้วเราก็ไปใช้น้ำตรงก๊อกน้ำ นี่ผมต้องไปห้องน้ำจริงดิเฮ้ยมันไกลมากเลยนะ ไอ้บ้า โอเซฟ ไป ไปห้องน้ำกัน โอ้ยอย่าฟ้าผ่าเยอะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายล่างสุด อีกรอบหนึ่งตายบ่อยเกมนี้ไม่เคยหนีผีรอด ไม่มาไม่มาไม่มาอย่ามาด้วย ไม่มาไม่มา เออ อ่าได้รับถังน้ำ แล้วก็ไปใช้ตรงไฟร้อนแรง ปึ๊บไปเลี้ยวแล้วก็กลับไปทางเดิมทางทางตรงขวา เซฟอีกรอบหนึ่งกันตาย ผีไม่เคยโผล่มาแถวนี้เลยผีแล้วก็โผล่มาแต่โถงทางเดิน ข้างนอกก็ไม่โผล่ตัวเปียก เปิดประตู แล้วก็เซฟอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเราลงไปข้างล่าง ตอกแตกตอกแตก ถึงถึงปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พูดอะไรวะ แล้วก็เออ เอออ่าไม่โผล่คิดมากหลังจากนั้นเราก็ราดน้ำลงไป อ้าวราดข้างบนรอดเว้ย แล้วก็เซฟก่อนหลังจากนั้นมันก็น่าจะง่ายก็คือเป็นชั้นเป็นชั้นล่างแล้วก็ไปห้องของ ไอห้องด้านขวา เฮ้ย ไม่มีคิดมากคิดมาก ถึงแล้วเซฟอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผีโผล่ จังหวะนี้จังหวะนี่ไงมันโผล่มันด้วยไม่ประมาทเว้ย โอ้ตึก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 โอ้โหมันตามติดนี่ไงเลี้ยวฟุ้งงงงงนะฮะมันพุ่งมันพุ่งมันมันปื้อ จังเข้าเข้าเข้าตู้ อย่าอย่านะ อย่าอย่าเปิดตู้ความจริงแล้วผมกระโดดลงปล่องไฟ เฮ้ย เที่ยงผมจะไปห้องขวาแล้วกัน อะไรวะ จะมีอีกนะ ดับใช่ไหมไฟร้อนแรงตรงนั้นน่ะ เฮ้ย อะไรกันลาดตรงๆไม่ได้ต้องลาดผ่านปล่องไฟ ว้าว ร้อนเกินกว่าที่ใช้มือ You kidding me นี่แกกำลังล้อฉันเล่นเหรอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไปไปไปกลับกลับกลับอุ้มหงุดหงิด แป๊บหนึ่ง คือไอ้ตรงนี้ที่เข้ามาเพราะว่าผมไม่มีไม้เลยจะเก็บไม้กับตัวไว้หน่อยอ่าขอบคุณมาก เผื่อไม้มีประโยชน์ ปึ๊บไม่มา ไปเราต้องไป ห้องแม่บ้าน ห้องแม่บ้านอยู่ชั้นล่างใช่ อ่าไม่มาไม่มา แล้วไม่ต้องมาด้วยขี้เกียจหนีมันมันน่ารำคาญเดี๋ยวแม่ง boost speed วิ่งเร็ว แอบในตู้ไม่เคยพ้นเลยแต่แอบใต้แต่แอบใต้เท้านี่รอดนะ จะเพิ่ง save ก่อน ไป ออกจากตรงนี้ก่อนเห็นฝนมันซ่าเยอะโอ้ฟ้าผ่าอีกโอ้ยอย่าผ่าเยอะมันขาว แล้วก็ไปทางขวา นี่เป็น พอเว้นมามากๆก็ เนิบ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  ไม่ประมาทไม่เห็นไม่เห็น พุทโธไม่เห็นสังโฆไม่เห็น ทำไมไม่เห็นนั่นแหละดีแล้ว save ต่อ แล้วก็เปิดประตูทางด้านซ้ายแล้วก็จะเลี้ยวลงขวาล่าง เพื่อไปเอาถุงมือจากแม่บ้านชาวอีสานมาใช้ มาแล้ว ขอบคุณมากแต่ที่หลังพกไปเยอะๆเข้าใจไหมปาโมด ไม่มีคิดมากไม่ต้องโผล่มาด้วย จังหวะนี้ไม่มี แล้วก็ save อีกก็ไม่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 กดผิดอย่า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  ขี้เกียจไปเอาถุงมือใหม่ แล้วก็ไปตรงนี้ เลี้ยวขึ้น เลี้ยวอีก ขึ้นอีก save อีกรอบกด save สิ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวลงล่าง ตุบตุบ แล้วก็เดิน เดินลงอีก เปิดประตู แป๊บหนึ่ง ห้องไหนลืมอ๋อห้องข้างต้องไปข้างล่าง จ้าเอไม่มี แฮ่ ห้องนี้แล้วก็เอาถุงมือจับความร้อนมาเอ้ยไม่ใช่หมายถึงจับของที่มันร้อน จับ ได้รับไม้กอล์ฟ เอาไปทำอะไรอ่ะตีกงอ๋อหรือว่าเอาไปนี่ไงผลักกุญแจ ต้องใช้แน่ๆเอาไม้กอล์ฟเลื่อนกุญแจ work ไหมไม่รู้ อ่าฮ่าใช่ด้วย ได้รับกุญแจ ไม่นะเพื่อน เพื่อนกูจะคุยกับมึงมึงคอมเมนต์อะไรสักอย่าง ดูทำไม ไม่น่าจากไปเลยเทปบันทึกเสียง อ่าบันทึก ของการได้แล้ว หนึ่งสิงหาสองห้าห้าสองทุ่มสิบพระเจ้าช่วยเกศแก้วฉันเห็นฉันเห็นตอนมันเข้าสิงเธอให้ตายสิหวังว่าพวกนายที่เหลือจะปลอดภัยนะ อะไรเขาเข้าสิงเพื่อฆ่าคนเหรอ โอ้ ได้รับผ้าเช็ดหน้าโอ้ชัดเจน เกศแก้วอย่าบอกก่อนฉันเลย สองสี่หนึ่งเก้า ว้าวเกศแก้ว สองอ่าสี่หนึ่งเก้า ได้รับน้ำมันไฟแช็กโอเคเรารู้เลยว่าจุดประสงค์ของน้ำมันไฟแช็กคือที่ไหน เกศแก้วขอ save ตัวหนึ่งกลัวมากเลย ปิดประตูกรงด้วยไม่ปิด เธอคงไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหมเกศแก้ว save อีกรอบหนึ่งเพราะกลัวเกศแก้ว อย่าอย่าอย่า save อีกรอบหนึ่งเพราะว่ากลัวผีมันดัก แฮ่ไม่มีว้าวตอนแรกไม่มีแต่ตอนท้องมันมา ห้องอ๋อจำจำจำได้จำได้ไม่รู้ อะไรอ่ะ โผล่มาโหตามตูดได้ไหมไม่ต้องมาโผล่มาแบบเนี่ยดักหน้ามันมันปรับตัวไม่ทัน ว้าวเอ้ยครั้งนี้ปรับตัวทันไหมอ่ะ มัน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 จุกพลาดแล้ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วอุ้ยหลบ อึ๊บกูกู แอบที่เดิมและยังเชื่อว่าจะรอด รอดรอดเชื่อเชื่อเชื่อผมตู มันไม่มีมันไม่อาถรรพ์สี่ห้ารอบหรอกรอด แน่แน่ อ่า โอ้รอด การดา ฉันมาแล้ว <laughs> การดากูมาจริงๆแล้ว save ก่อนเลยการดา กลัว ฮึบ Hello ต้องต้องเติมไฟแช็ก ตอนนี้ อะไรกันอยู่ดีก็มีม้า อะไรไอ้พวกนี้เป็นหมักลุกไม่เป็นกล้องถ่ายวิดีโอ อะไรอ่ะ นี่คือนี่คือคำใบ้ ไม่มีตกใจ เราขยับม้าได้ไหม เราต้องเอาวิดีโอไปทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ save อีกรอบหนึ่งความจริงแต่ความจริงไม่ได้กะจะ save บอกกะจะดูสิ่งของ แป๊บนึงกดผิด เราเห็นผีปีศาจสาวใส่ชุดขาวปิดผม แล้วก็รอยเลือดบนกล้องวิดีโอ ความเป็นไปได้สูงว่ามันน่าจะอยู่ คือต้องไปหาเกล็ดแก้วใช่ไหม ไป ไปหาอีนางเกล็ดแก้ว เกล็ดแก้ว ไม่มี กลัวจนหลอนเกมนี้ มันชอบดักดักแล้วคนเล่นมันก็ร้อง ติด เลี้ยว ลง เฮ้ย เกล็ดแก้วหายไป ไม่จริง มีข้อความแปลกปรากฏขึ้นบนผนังห้อง ดันรูปปั้นในส่วนหลังบ้านไปทางขวา เกล็ดแก้ว เธอกำลังจะฆ่าฉัน ปาโมดนายเห็นเปล่าว่าตรงนี้มันมีรอยแตกๆอะใช้ไม้ฟาดใช่ไหมไม้หัก ไป เขาบอกดันรูปปั้นไปทางขวาใช่ไหม อ่า save ก่อน มันไปยากอะต้องเข้าใจเนาะ อย่างน้อยก็ดีที่ผีไม่เข้าห้องผีมันชอบดักแบบนี้ไม่มา ไม่มี ไม่มีเออต้องอย่างนี้ save เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่ สร้างความตื่นเต้นหมายถึงตัวกูเนี่ยสร้างความตื่นเต้น ตรงนี้ไม่มีแล้วผีไม่เคยโผล่มาตรงนี้เลย ก็ถือว่าเป็นข้อเดของห้องนี้ เขาบอกดันรูปได้สิดันดันรูปปั้น ไปทางขวา รูปปั้นไหนอะไม่อยากอยู่ตรงนี้นานเลยอยู่ตรงนี้แล้วเสียงมันแปลก นี่เหรอ มันดันไม่ได้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนแรกกำลังคิดว่าเป็นรูปปั้นไอ้ม้านี้เปล่าเพราะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะว่าถ้าหนูมันบอกให้ด้านขวาจริงอ่ะ งั้นตอนที่หยิบของร้อนเราก็หยิบไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เพื่อนกูไม่ได้จะเข้าห้อง ต้องการรูปปั้นไหน อันนี้เหรอ อันนี้ขึ้น ลงอ๋อเอาเอาปั้นนี้เอาปะเอาดันแล้วไงต่ออ่าไม่รู้คิดคิดอยู่ที่เดียวคือต้องไปตรงนั้นเราดันแล้วครับ ไป ไปเลย ยังไงก็ต้องเป็นห้องใต้ดินแน่นอนเป็นห้องใต้ดินแน่ๆมันชัดขนาดโอเคเป็นอย่างที่คิด ผัก ผักรูปปั้นตรงนั้นตีเปิดตรงห้องใต้ดินยังไงก็ห้องใต้ดินนั่นแหละ ปาโมดตอนตอนแรกเห็นตอนแรกเห็นฉันกดกดแอโร่ขึ้นแล้วนายไม่ขยับนึกว่านายจะพูดอะไร เนี่ยมันไม่ขยับเนี่ยเออก็อึ้งอึ้งอ้ำอึ้งไป อ่ามีม้า อ้าวขยับได้ ม้าเดินเป็นรูปตัว L นะครับในหมากรุกนะครับม้าไม่ได้เดินโหดขนาดนี้ มันมีคำใบ้อะไรหรือเปล่า ต้องมีกลไกบางอย่าง คำใบ้มีให้ผมหน่อยไหม หรือว่า เอาม้าดำไปอยู่ด้วยกัน นี่ แล้วก็เอาม้าขาวอยู่ด้วยกันกับม้าขาว พี่รู้ได้ไงครับผมไม่รู้ครับผมมั่ว นี่ไงไม่ใช่ มีมีคำใบ้อะไรเพิ่มไหม ฟาดม้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปรีก่อนแล้วขอไปนั่งคิดด้วย โอเคทุกคนตรงเนี้ยปริศนาตรงเนี้ยผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงทุกคนจำที่เราพบกับไอ้การดาคนสุดท้ายได้ไหมไอ้ตรงนั้นอ่ะก็คือเราต้องเอาตัวไอ้หมากรุกอะไอ้ที่เอาไปจุดไฟอะให้มันเหมือนกันแต่จะมีบางตัวที่หายไปไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นก็ได้เราก็แค่ทำให้มันเหมือนกันก็พอ ไป อันนี้ไว้อย่างนี้ อันนี้ชิดหนึ่งอันนี้ชิดมุม อ่า ได้แล้ว โอ้กว่าจะผ่า น้ำแดงแฟนตาเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยว ทำไมพวกแกตายหมดเลยอ่ะ จะไม่มีใครให้คุยกันเลยเหรออันนี้เราเหรอไม่ใช่เอามาไม่ดิมันฉายหน้าเพื่อนเราซ้ำๆเลย ทำไมกัน เซฟ อย่าอย่าไปติดกุดไซ มีพาปาโม่ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว What the เราอยู่ไหนเนี่ย อวกาศ มันคงไม่มีผีแบบพุ่งพุ่งมาบนบันไดจัดการเรานะ ไม่มีคิดมาก เฮ้ย อะไรอะ ระเบิดโน้ต อาร์ สองดีง่ายดี ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต ห้าเมษายนสองห้าสี่เก้า เธอกรีดร้องบ่อยครั้ง เธอคลุ้มคลั่ง เธอมีร่างกายที่แปลกไปทุกที ยาของผมต้องมีผิดพลาดแน่ๆ ยาจะมีผิดพลาดอะไรก็ช่าง แต่ต้องตัดจบตรงนี้แล้ว ก็จบไปแล้วครับกับปีศาจใน part นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งให้ผมด้วย part ถัดไปก็น่าจะมาในวันถัดไปนั่นแหละ ไปแล้ว สวัสดีครับ